เอาเอาขึ้นคันหน้าไว้เป็นอยู่บ่จอดก่อนเอายามจอดอ่ะมอนๆลงแน่ยามจอดอ่าเอาเอาสบายดีก่อน
สบายดี
โดยอ่าอ่าชาวบ้านเอาขึ้นคันหน้าบ่ได้ก็บัดอ่าแล้วละจอดไว้เด้อยันรถดีดข้างกระไตเนาะ <laughs> โอ้เนาะ เอามาไว้ห่มแถวนี้ก็ได้หรือว่าจอดไว้นี่แหละเดี๋ยวถ้าพอเราลงมาเราจัดการเองเพราะว่าคันนาสูงแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเบาต้าแต่ยังน้อยก็คือกันได้เอาขึ้นคันนานี่ว้ายหอบดองหอบดองบ่ไหวกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะมื้อนี้ก็ออกมาอ่าไถหุดนาอ่าซอยเถาพ่อกับน้องสาวพี่น้องเอ้ยไหวบ่ไหวบ่โอ้ยเนาะ <laughs> หน้ากำดำเขียวเบิดพี่น้องเอ้ยอุ้ยเนาะกุบหมวกก็บ่ยอมใส่ <laughs> น้องสาวหล่าพี่น้องอ่าโถเอาสู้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 เออเนาะถ้าพอยังขึ้นไปหันรถอีกหนึ่งคันเนาะบ่ต้าก็เอารถพ่อเฒ่ามามื้อนี้เพราะว่าสิมาไถอ่าหุดหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันกระเทินแล้วมื้อนี้เลยเอาอ่ารถลงมาอ่าซอยเขาเฒ่าพ่อเสริมซ้ำเบาเวียดเพิ่นอาบน้ำอาบในแล้วเนาะแล้วก็สิเมื่ออ่ามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นนี่แม่นคือสิบ่ได้อ่าออกไปเวียกเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือสิได้ไถนามื้ออื่นนี่เพราะว่าอ่าสิขึ้นไถพุ่นแหละเนาะนาโคกบอนทงตัวที่บ่ต้าสิเฮ็ดพุ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้แม่นนาเขาถาพ่อเพิ่นอ่าปีนี้พอได้อ่าน้องสาวซอยปีนี้เนาะปีที่แล้วยังเฮียนไถอยู่กับอ่าสามีเพิ่นปีนี้จักเป็นบ่เป็นแล้วคุ้มไม่ไถเลยอ่าเพราะว่าถ้าพ่อเพิ่นก็ผู้เดียวปีนี้เนาะอ่าครับพี่อ้ายพี่อ้ายก็พากันไปไทยพากันไปไทยเบิดกูคนแล้วพี่น้องเลยซอยซอยพ่อเนาะอ่าถือว่าเขาเอื้อยเนาะเขาเอื้อยก็แต่ยังเป็นสาวแต่ยังหนุ่มยังน้อยเพิ่นก็ไทยได้เบิดกูคนได้พี่น้องเนาะให้นาอ่ารถถักรถไถครับได้เบิดเฒ่าแม่พุ่นเฒ่าแม่ก็มาหาเฮ็ดย่างเปียงปลาขึ้นไปแล้วพุ่นโอ้ยเฒ่าแม่ก็ขับรถไถมาให้มาหน้าเองแล้วนะแต่ยังหนุ่ม <laughs> เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ที่ว่าเฒ่าพ่อเพิ่นให้ช่วยกันให้เป็นให้เบิดบ่ได้ว่าผู้หญิงผู้ชายนะบ่ต้าก็เป็นไถนาตั้งแต่สิบอ่าสิบเอ็ดสิบสองปีพี่น้องเนาะตั้งแต่แขนลำต้นลำต้นน้ำมา อย่างใดน้ำห่างรถไถพุ่นละ เพราะว่าเหตุจังใดซอยกันได้หกคน อ่าลูกในเฮือนพี่น้องเนาะพอดีหกคนบ่าวต้าผู้ชายผู้เดียว อ่าน้องลากับผู้หญิงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไถตัวนี้มันบ่นี่ปานใด ไถอำห้ามหิมไปเลยก็ได้ จะได้เฉเนาะคุณ ลุ่มลุ่มอยู่ พอเวียดเพิ่นอาบน้ำแล้วล่ะบ่เรือจังใดบ่ต้าเดี๋ยว เดี๋ยวบ่ต้าสิเอารถอ่าข้ามขึ้นมาอ่า ไถไถให้นี่ อ่าเนาะเดี๋ยวว่าสิจอดไว้ห่มนี่ก่อนก็ได้ เพราะว่า คือสิบ่ได้ไถแล้วนะพี่น้อง มันสวยแล้ว กูได้มืออื่น มืออื่นสิตั้งอ่าต่อ มาไถนะพี่มืออื่นนี่พี่น้องเลย อ่าโธ่ ฮ้อนฮ้อน ทางนั้นก็ อ่าบ่จิตเพิ่นเนาะใส่ตอกตอกคนเดียวเพิ่นเพิ่น อ่างอมๆอยู่ ในนี่แหละพี่น้องเนาะเดือนห้าฟ้าหก อ่าฮอดยามลงไห้ลงนาเนาะลูกชาวไห้ชาวนาพี่น้องเลย อ่าไถหุดไห้หุดนาแซวแซวแหละ อ่า ถือว่า เอื้ออีกผู้หนึง อ่าก็ออกมา ก็มาพี่แหละพี่น้องเลยอ่าผู้เบาต้าเมื่อหับ อ่ามื้อนั้นว่าสิคลอดลูกแต่จังใดยังหมออยู่มื้อนี้ก็พาไปหาหมออ่ะขออนุญาตอ่าฝากกล้องแป๊บนึงนะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเลยจังใดทางบอต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เนาะก็ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใสดีอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิพากันขึ้นไปทางอ่าเพื่อนสาวต้าเพิ่นพูดละมื้อนี้ก็เลาะๆขึ้นไปทางพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเขาบ่จิตบ่แสนก็ลงทางเฮือนแม่อุสาพี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆคืออ่า ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้รับอ่าหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะเฮาก็ไปตามอ่าสเต็ป <laughs> อ่าไปตามอ่า ที่จังใดตามใจได้เลยเนาะเพราะว่าบ่ได้มีอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้ไปเคสนู่นเคสนี่สินะแต่ว่ามื้อนี่คือสิ โจะอ่าไถนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ไถซอยถาพ่อเพิ่น ทางได้สองให้เนาะ ได้สองให้พี่น้องเอ้ย มันหลายคันซอยกันว่าซั่น ก็ยังอีกบ่หลายดอกเพิ่นก็ได้จำคืออ่า จำ จำคืออันได้ไถนำกันเบิดสามคันมื้อนี้นี่ ถือว่าแล้วนะพี่น้องเนาะยังอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ด สองประมาณเศร้ากว่าให้พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเทิงก็ถ่ายแล้วไปแล้ว ประมาณเศร้ากว่าให้ คือสิแล้วอยู่อ่ามื้อนี้แต่ว่าเพิ่นถ่ายพร้อมกันพุบพับพุบพับ บ่แล้วก็ยังหน่อยนึงนะมื้อนี้เนาะ อ่าโทษว่า ไหนๆอ่าบ่าวเวียดเพิ่นแล้วแล้วบ่บ่าวเวียดเพิ่น บ่าวเวียดก็ไทยอ่าตะกร้าหน่อยนึงเพิ่นก็มื้อกี้นี่ ไปรีบๆเลยเนาะปุ๊บก็บ่ยอมใส่พี่น้องเอ้ยดีแต่ใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่า จังใด อ่า <laughs> เป็นคนที่ว่า บ่บ่ค่อยแต่งเพศพี่น้องเนาะแต่งเพศบ่เป็น <laughs> หมู่รุ่นเล่าเข้าเดียวกันอ่าได้อ่าครอบได้ครัวอะไรก็มีได้พี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ อ่าหมู่เพิ่นอ่าผู้ไปโรงเรียนนำกันนี่ก็สิบสองปีสิบสามปี มีครอบมีครัวแล้วพี่น้องเนาะ ลูกกับผัวแล้วเป้ยว่า อ่าตัดภาพมาทางน้องสาวเจ้าของวะ อ่าหน้าดำปื้อๆพี่น้อง <laughs> บ่เป็นเขาแต่งเพศ ตอนนี้เฮียนอยู่ม มสามบ่มสามมสี่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นไทยแล้วให้นี่ก่อน ปองมอกรุ๊ปลงมาเฮ้ย เอาว่าหมวกนี่ เบิ่งเบิ่ง เอาหมวกเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่า อ่าบอต้าสิได้เมื่อแล้วพี่น้อง อ่า นี่ลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใหญ่มากก็เป็นเฮ็ดนาเฮ็ดนา อ่าผู้เพิ่นค้าขายก็ใหญ่มากก็เป็นค้าขายพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วแต่ เฮาสิเฮ็ดเนาะ อ่าฮอดยามไร่ยามนาแล้วบ่จักสิเฮ็ดหยังนอกจากเฮ็ดนาเฮ็ดนาว่าซั่นชาวไร่ชาวนา จังใดบ่จิตเมื่อวานนี่ก็คือเห็นดูดน้ำวานก้าจ้าจ้าอยู่แล้วแล้วบ่ทางนั้นเนาะ <laughs> ไอ้สาวปีหน้าเพิ่นอ่าขาดอ่าหน้าว่าซั่นแต่เบิ่งหัวอยู่เนาะปีกับป้าไปเพิ่นก็ได้ สามีเพิ่นก็ แล้วบัดนี้ได้ลูกน้อยห้อยกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้ว อ่าเหือแห้งกับบ่คือยัง ปูอันเป็นแสดเป็นสาวเด้ ใส่งอมมา เพราะว่าปีแต่เก่านะยังว่าเขาพี่อ้ายเพิ่นก็บ่ได้อันไปไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะปีนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานเบิดแล้วปี เลยเอ้าว่า ใช้ช่วยเพิ่นก่อน เดี๋ยวหมวกให้เพิ่นก่อนบ่าวต้าก็คือสิได้อ่าขึ้นเมื่อก่อนเนาะเอาเอาขึ้นคันหน้าไว้เป็นอยู่บ่จอดก่อนเอายามจอดนะมอนๆลงแน่ยามจอดอ่าเอาเอาสบายดีก่อน
สบายดี
โดยอ่าอ่าชาวบ้านเอาขึ้นคันหน้าบ่ได้ก็บัดอ่าแล้วละจอดไว้เด้ออย่ารถดีดข้างกระไตเนาะ <laughs> โอ้เนาะ <laughs> เอามาไว้ห่มแถวนี้ก็ได้หรือว่าจอดไว้นี่แหละเดี๋ยวถ้าพอเราลงมาเราจัดการเองเพราะว่าคันนาสูงแล้วพี่น้องเนาะเพราะเบาต้าแต่ยังน้อยก็คือกันได้เอาขึ้นคันนานี่ว้ายหอบดองหอบดองบ่ไหวอ่าโธ่พ่อขออนุญาตนะโอ้ให้กูหวนแม่พญาตนะคันนาก็ได้เนาะอยู่อีโค้งอยู่ ฮะโอเคเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อ่าบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะหากว่าเนาะคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยก็คือบ่าวต้าเว้าแหละเนาะอ่ามื้ออื่นพี่น้องเนาะก็คือสิได้หยุดไถนาอ่าสะก้อนบ่าวต้าเองก็ได้มื้อนี้เอารถออกมาส่งไว้แล้วก็หันตีนเล็ดกินยางมันแล้วก็อ่ามันมันสวยก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้าเบาเวียดเพิ่นถ้าเบาเวียดเพิ่นอาบน้ำอาบในลงมาไถทอยสาวพ่อเพิ่นได้สองให้พี่น้องเลยนี่คือสิละบัดนี้เอาขึ้นไว้จอดไว้โฮมไว้เงาก่อนมื้ออื่นสิตั้งต่ออ่าไถหุ่นไห้หุ่นหน้าพี่น้องฮ่าโธ่สวยมาสวยมาบัดแดดเมียงๆบัดนี้อืมเอ้ยถ้าพอเพิ่นหันแล้วแล้วว่าเรือจังใดโอ้เทิงพุ่นเนาะเดี๋ยวว่าได้ซูมกล้องมาให้เบิ่งหันรถไถคันหนึ่งนี่รถพี่อ้ายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่อ้ายมีสองคนแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นยังอ่าจังใดผู้หนึ่งยังพาเมียไปกวดยังไม่ได้มานั่นก็ฮะใช่ โอ้มาเวียดนะ ขึ้นไปแล้วบอกให้อาบน้ำอาบในท่าเดี๋ยวไปช่วยแล้วก็นี่ เอาเนาะ อ่าพอบาเวียดเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้ใช้อ่าเวียดเด้ซั่นคืออ่าบ่เห็นอ่าไทยอุดนะว่าซั่นเพิ่นว่าย่านบ่ตาบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า โอ้สาวันเพิ่นก็ อุ้มลูกแยงๆอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าเนาะโอ้ยว่าสิจบคลิปว่าไปว่ามาจนเพลินพี่น้องเอ้ยลืมมาจบคลิปบาดนี้โอ้ย เอ้าโอเคพี่น้องครับมาอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอมีกำลังใจ อ่าเฮ็ดคลิปต่อไป บ่ได้ อ่าน้องสาว ก็ถ้าว่าอันนี้ก็สิตั้งช่อง YouTube ให้เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่น จังใด ได้โทรศัพท์อ่าใหม่แล้วบ่คือได้ยินอ่า เอื้อยอ่าผู้ทิศเบาต้าเลยเนาะ อ่าว่าสิซื้อให้ <laughs> อยากให้น้องสาวตั้งช่อง YouTube ว่าซั่นพออ่ามีรายได้เนาะอ่าเพราะว่าเพิ่น อยู่น้ำพ่อน้ำแม่พี่น้องเนาะพ่อแม่นับมือสิเฒ่าแล้วว่าซั่น พอเพิ่นมีรายได้ อ่าสู่พ่อสู่แม่ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเอ้าแต่ว่าเพิ่นตั้งช่องอะไรก็ อ่าอย่าลืมเนาะเข้ามา อ่าฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ชื่อเพิ่นน่ะ น้องฟ้าเนาะพี่น้องเนาะน้องฟ้าใส อ่า คน หน้าผากเรือมามามาแล้วเว้าแล้วก็เพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าดำขมิมขมิมมาเลยเนาะ อ่าคนขี้หม้อได้พี่น้องเนาะทั้งเว้าทั้งเฮ็ดทั้งไห้ได้ ยามใช้นี่ก็ถ้าว่าบ่อยากไปนี่ก็ ทำบ่ไปบัดย่านเด้บาดนี่เนาะไห้น้ำไปน้ำ โอ้ยคือจังซี่แหละ อ่า บ่บ่ไทยก็บ่มีผู้ไทยช่วย ต้องได้ไทยจำเป็นเนาะ ไปะบาดนี้จบคลิปไปลีแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยว่าบ่จบบ่ไปบ่มาจักเทื่อเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขสู่คนเนาะท้ายคลิปนี้ทางบ่าวตาเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง